สวัสดีครับ สวัสดีกันยามแลงๆนะพี่น้องมื้อนี้กะนะครับ สิพาพี่น้องมาเก็บนะครับกระเจียวนะครับเพชรน้ำผึ้งนะครับ ออกอย่างต่อเนื่องนะครับ ออกเรื่อยๆนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็น กระเจียวนะครับในป่าผักหวานเฮานี่แหละพี่น้อง ยามแลงๆนะครับ กำลังงามพี่น้อง นี่ส่ำนี้นะครับกินดิบอย่างแซ่บนะครับ อ่อนๆเลยนะครับ ออกเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ออกอย่างต่อเนื่องนะครับ เก็บ ได้ทุกมื้อนะครับไทยพี่น้องเขาได้เบิ่งแทบทุกมื้อนะครับสำหรับ กระเจียวเขานะครับ เพราะมันออกตลอดนะครับ นี่เบิ่งแต่ต้นเขานะครับ เบิ่งอ่อนๆเลยครับ หมุนบานนะครับขามันยาว เจียวเพชรน้ำผึ้งนะครับ นี่พี่น้อง เวลาเราดึงเราก็ต้องให้มีตัวนี้นะครับใบนี้นำนะครับเด้อมันก็จะดึงได้เงามันดีนะครับ เห็นบ่มันจะได้สุดปึ๊ดเลยนะครับเนี่ย เห็นบ่ <laughs> เบิ่งหมู่นี้พี่น้อง มันบานนะครับบานเขาก็ต้องเอานะครับเพราะว่าท่านได้ นั่นปานใด ท่านได้แก่ปานใดได้กินได้เหมือนเดิมนะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้งมาหลายมื้อแล้วพี่น้องเด้อเบิ่งดินนี่นี่ครับเบิ่ง แห้งๆนะครับ แล้งมาหลายมื้อแล้ว นี่ครับหมู่มันกำลังสิออกหมู่สิออกมาอีกเยอะเลยนะครับพี่น้องอีกหลายนะครับมันแตกขึ้นมาให้เฮาใหม่อีก พวกที่ออกใหม่อีกเยอะนะครับ อันนี้นะเบิ่ง โอ้บ่เราก็ได้กัดกล่อมท่านดอก นะครับ หวานนะครับ เนี่ยถ้ามันแก่นะครับเนี่ย ขาเขาที่แข็งนะครับ แก่นี่แก่นะครับ เก็บไม่ทัน เสียงฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ยตกแท้ๆแล้วมื้อนี้ ฝนฮ้องบึมบั่มบึมบั่มมาแล้ว เอาแฮงครับมื้อนี้เอาแฮง หญ้า ถอนหญ้ามาก่อนพี่น้องเห็นหญ้าบ่ได้ หญ้าไม่ได้นะครับ ถ้าฝนลงมาอีกนี่มันแฮ่งแต่สิออกดีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหน้าฝนลงอยู่นะครับมื้อนี้ นี่ นี่แหละพี่น้อง มีของกินในสวนเฮาอยากกินนะครับหรือว่าเฮาเห็นผลผลิตเฮาก็ย่างมาเก็บได้เลยนะครับนี่ อีกจักหน่อยก็ได้ย่างเลาะผักหวานนะครับนี่ ยอดก็พอได้เก็บอยู่เด้ครับนี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เก็บได้แล้วนี่เห็นบ่พี่น้องนี่ หลายเติบนะครับนี่ แกงใส่เห็ดก็แซ่บนะครับ ผักหวานป่า ยังรอหานะพี่น้อง นี่แหละในป่าเฮานี่แหละ ผักหวานก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับเบิ่ง เห็นบ่ มดแดงงามเนาะแต่สั่งคักเนาะสูเนาะ เอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่กำลังแตกยอดนะครับ นี่ ได้กินหน่วยแล้วครับ หนึ่งหน่วยนะครับ หนึ่งลูกนะครับ สำหรับเพกานะครับ ว่าสิเอาไอ้ ได้ไปปลูกอันต้นมาให้มันอยู่นะครับ หลังจากเฮ็ดมา 3 ปี ผมจะได้กินฝักเดียว ฝักที่สองกำลังออกอีกนะครับ อยู่หน้ากระท่อมนาผมนะครับพี่น้อง เพกานะครับ นอกนั้นนะครับ เจอไอ้พวกนี้แมงอีนุนนะครับ สัตว์เลียบเลยนะครับนี่ อันนี้ก็บ่แน่นี่ครับ อีกจักหน่อยนะครับ แมงอีนุนมาสัตว์เลียบอีกนะครับ แต่ว่าเพกาเป็นพืชที่ตายยากอยู่นะครับ ถ้าเฮาแฮ่งไปสับถืกฮากเขานะครับ เขาจะแตกออกมาเลยนะครับ เนี่ย เขาจะแตกต้นลำต้นใหม่ให้เฮาอีกนะครับ มันคล้ายๆผักหวานนะพี่น้อง บักลิ้นฟ้านะครับ ถ้าเฮาไปสับรากเขานะครับ เขาจะขึ้นให้ใหม่นะครับ เบิดแล้วติพี่น้อง ได้ส่ำนี้ละ เอา ได้ประมาณ โอ้ย สิบ่ 10 20 บาทพุ้นบ่ครับนี่ อยู่นี่ ส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าดีกว่าบ่ให้มันแก่ทิ้งซื่อๆ สำหรับอันกระเจียวนะครับ โอ้ หญ้าเริ่มรกอีกแล้วพี่น้อง ทางนั้น หญ้าเริ่มรกมาอีกแล้ว โอ้ พอเก็บอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง นี่ยอด ถ้ามาเก็บก็สิได้กินอยู่นี่ อีกจัก 2 มื้อพอดีนะครับนี่ หลายต้นอยู่นี่ ผักหวานเฮา เนี่ย สามพวกหมู่นี้มันใหญ่นำนะครับ หมู่นี้คือกันนะครับนี่ นี่ ทำได้กิน โอ้ย หญ้าพี่น้องเบิ่ง ตัดไปบางหันนี่เด้อ แต่ว่ามันง่าย ตัดง่ายอยู่ครับหญ้าพวกนี้ โอ้ บักม่วง บักม่วง บักม่วงออกอีกเสยพี่น้องเบิ่ง อิหยังวะ โอ้โห มีมะม่วงด้วยนะครับ มีมะม่วงหนึ่งลูก บักนาว บักนาวไร้เม็ดนะครับนี่เด้อ ไร้เมล็ด แต่ว่าตอนนี้มันไร้หน่วยนะครับนี่ บ่แม่นแต่ไร้เม็ดแล้วครับ ไร้ฮอดหน่วยนะครับนี่ แต่ว่าก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆเด้อพี่น้อง สำหรับบักนาวนี่ เกือบห้วย วันสิบ่ 30 ต้นพุ้นบ่พี่น้อง ถ้าเขาต้นใหญ่ๆขึ้นมานี่ เก็บกินบ่ไหวนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าบักนาวราคาค่อนข้างถูกมากนะครับเด้อ บักนาวปีนี้ แต่ว่าเฮาก็ให้มันมีทุกอย่างไว้แหละครับ เป็นบักนาวนะครับ ไร้เมล็ดนะครับนี่ ทยอยนะครับ ลำต้นก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ใหญ่มาเรื่อยๆนะครับนี่ สำหรับบักนาวนะครับนี่ มีหลากหลายพี่น้อง เกษตรเชิงมั่วมีทุกอย่างนะครับ นี่ มะนาว บักนาวตัวนี้ เฮ้อๆ เบิ่ง ฝนตกมากับ คือจั่งมันสิตายแหละพี่น้อง เบิ่ง <laughs> แต่ว่าคือสิบ่ตายดอก ถ้ามันตาย มันตายแต่โดนแล้วครับ <laughs> สิบ่ 2-3 ปีแล้วนี่ ปลูกขี้ดินทรายนะครับเด้อนี่ บักนาวขี้ดินทรายนะครับ แต่คาดว่าอีกบ่โดนเฮาก็ได้เห็นหมากเห็นผลเขานะครับ สำหรับบักนาวเฮา นี่ มันก็ค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ตั้งหูตั้งตาขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้ย บักลิ้นฟ้า พ้อบักลิ้นฟ้ายามใดก็ได้ เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ศัตรูตัวฉกาจก็คือแมงอีนุ่นนะครับเด้อ นี่เบิ่งเอาโลด เห็นใบอ่อนๆบ่ได้ หวานหอมโลดมัน 3 ปีได้กินหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัวครับ สำหรับบักลิ้นฟ้านะครับ มันนาวนะครับ นี่ ถ้าถืกฝนอีกก็สิออกมาอีกนะครับนี่ นี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง เบิ่งลิ้นฟ้าครับ หลายสิบต้นนะครับ <laughs> แต่ว่าเจอมรสุมชีวิต เจออันนั้นนะครับ เจอแมงอีนุ่นนะครับ นี่เห็นปะ พุ้นนะ แมงอีนุ่น ขนาดปลูกแบบผสมผสานแล้วเด้นี่ มันก็ยังจัดการของเฮาได้อยู่ ปลูกเอาชนิดที่ว่าบ่เรียกพืชนะครับ นำอย่างเดียว นี่พี่น้อง นี่ล่ะ ก็พาพี่น้องเก็บดอกกระเจียวเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้อาบน้ำอาบหนองนะครับ ว่าหั่นถอนมันมาให้เมียครับ กู้มันนะครับมื้อนี้ มื้ออื่นก็สิลงของผมนะครับ ถอนมัน มันสำปะหลังนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนลงนะครับ เฮาก็ถอนมันสำปะหลังนะพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดเกษตรไปนำนะ เฮ็ดเกษตรหลายๆอย่างนะ บ่แม่นเฉพาะเฮ็ดเกษตรผสมผสาน เฮามีไฮ่เฮาก็เฮ็ดไฮ่ไปนำนะครับ หลายๆคนก็เฮ็ดคืออย่างผมนะครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ